สวัสดีค่ะ วันนี้เราเป็นเคอรี่นะคะ อืม ของคุณแม่สมสมัย จะเอาไปบ้านพี่บัวนะคะ ของฝากจากคุณแม่สมสมัยนะคะ
ของมาบ่ให้เราจะไปให้ที่บ้าน
อืมฮะเจ้าของมาหันจะไปที่บ้าน
เอามาบ่เด้อ
<laughs> ไอ้ตาหอดว่าจะเป็นสิโยนติ่มกลางทางติ
ขนมยางแซ่บด้วยนะ
เออขนมยางแซ่บจับไปดีๆ ไป เออ
เด้อมาเด้อขนมผู้ใดเด้อ
เออ
เฮ็บ เฮ็บ เฮ็บ
ไปเลย
ยัง
โอ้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 สิเข้าทาง
เฮ้ย
สาวอุ้มบุญ ดันรถไถ เอาของไปส่งพี่บัว
เอาของไปส่งพี่บัว
จากคุณแม่สมสมัยโอ้
โอ้
อาบัวอาเอาซะ
เออ
แม่แล้ว เอาโลดนี่ไปดีแล้ว
เออไป
ลูกสาวแล้วเปิด เฮ้ยเฮ้ยเอาบัวเอาละเอ้ยเอาละ
โอ้
เอาเอาว่าห่วย
โอ้ยจะไม่เปลี่ยนให้พี่บัวอย่างเดียว
เออเนาะบัวเอาต้นดากเลยดิ เอาเนาะ เอามาให้แล้วเอาแม่หวี
เอาวะเอาวะเด้อ
เอาว่ะเอ้ยเอาว่ะเดี๋ยวปล่อยเราเด้อ
ตาหอดบ่น้อง ขนมบ่แม่นที่แตกน้ำทางติ
บัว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 บอก
เออเสียวให้พี่บัวอย่างเดียว ไป
ตายตายตาย
โอ้เฮ้ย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 ออก ออกแล้วพี่บัวออกแล้ว โอ้ย ทำไมขนมที่เป็นปลาแดกติ หอดวะหอดวะ เออ ไปเลยไปเลย เออ เออเอาไปไปหอดบ้านเด้อ
ต้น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 ขาบ้านโอ้ เอาแบบต้นขาเบาเลยวะ เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
เออ
ไม่เอาแล้วครับ แบบสงสาร ไม่มีใครรับเลย
ก็มีคนอยากได้จะคนเลยเข้าไปแล้ว
มีตังค์อยู่นักเลงมีตังค์มีตังค์อยู่
หมู่บ้านไปอาบน้ำสระผมมาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ในสระ
หมายความว่ามันนี่เรียบร้อยเลย
อาบน้ำสระผมเรียบร้อยไปตาหอดบ่น้องพี่น้องเอ้ยขนม ขนมมาฝากพี่บัวสิไปหอดบ่น้องจากคุณแม่สมสมัยนะคะโอ้โอ้รถเพิ่นรถเพิ่น รถรถ เฮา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  ลบลบลบพี่บัวลบลบ บ่ลบข่อยส้นอย่างเดียวได้
ชาวบ้านเขายังมาลำเนาะ โน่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 เอาวะโน่เอาวะ โน่โน่แตกตื่น ขอบคุณน้องอุ้มบุญมากเลยนะครับ
ครับ
จากคุณแม่สมสมัยนะคะ ของฝากมาให้พี่บัว
แล้วก็ขอบคุณแม่สมสมัยนะครับที่เอา
ขนมแซ่บๆตัว
ขนมแซ่บๆมาให้
ขนมแซ่บๆเอา
คือคุณลองชิมแล้วใช่ไหม
ชิมแล้วชิมแล้ว
เพิ่นว่าคือกันน้ำกองนี่ล่ะคือกันหมด
เมื่อแท่นของบุญได้พี่น้อง อยู่แท่นขาเขา นี่ใส่พี่บัวบัวก็ไม่เอาไม่รับนะฮะ
มาส่งบ้านมาเอา
เอาจะมาจมแล้ววะ ถึงบ้านพี่บัวแล้วนะคะ ของฝากจากคุณแม่สมสมัยนะคะ
ขอบคุณนะครับ มาเรามาเปิดดู
สิไปใส่ สิไปใส่ละหน่อย ถอยถอย
โล่งๆเลย
มามามา
เดี๋ยวพอเสือเปิดแล้วเฮาขอซิมน้ำเพิ่นแน่ ของเฮาสิหมด
ที่กันบอกที่กันแล้ว
สิคือกันบ่
ของแตกวะ
อันเคอรี่เพิ่นบ่ได้ส่งแตกเด้อ
อ๋อขนม
สาวอุ้มล่ะ
น้องบัว นมด้วยนมน้องบัวด้วยเอานมน้องบัวกินหน่อย
โอ้แซ่บ
ของแม่โซ่
เอามาส่งน้ำไข่เขาก็กินน้ำเขาสิ
เออกินน้ำเขาด้วย
สิท่ากินเด้
ของอยู่ในของบัวอ้าวมาแล้วมาแล้วอยากขึ้นมาแล้วนั่น ของแท้นั่นขนม ไปใช้กันน้องคุณบุญเมาครับ ก็พี่บัวสิแยก
เอาออกแน่
เนี่ย
รถใสเจ้านั้น พี่บัวสิยีอันนั้น
แยกไปขาย
ว่าจะเขียนอุ้มบุญชาวบ้านก่อน
เดี๋ยวดูเอา งูกินบ่
กินครับ
เดี๋ยวปล่อยกินเลยกัน โคราชสองอัน
กินแล้วปูไป
ก็หอมปากหอมคอ
ไป
ขนมมาส่งพี่บัวนะคะ จากคุณแม่สมสมัยนะคะ
ไม่หยุดเลย เอาโนลูกทำไมยืนรถพี่เสือ
เอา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  เอาเอาโอ้ หยาดนุ่ม
อุ้ย
อุ้ยเอาของมาส่งเขาไปยังจะมากินของเขา
อุ้ยฉลาดได้ดิ แหม กิน
เสียบเสียบเสียบ
เออไปให้พี่บัวกินอีหลานอีหลานไม่อยู่ที่บ้าน มาใส่รถใส่กระบะเนาะ
ไป
เออกูจะเต้นสาวแล้วเปิด
อืม
ขอจะเปิด
หนักตะเกิบแล้วก็ไปว่าได้แล้วนะ
โอ้เบาได้ละ
ตี
ไปม้วนซ้ำ
เออ ของใหม่เด้เพิ่น เพิ่นได้ของใหม่
ตังขึ้นรถตังเอา ไปเนาะ ไปเด้อพี่บัวเด้อกินให้เต็มที่ลงเจ็ด เจ็ด
โอ้โหนี่
เจ็ด
ไปกลับบ้านเมื่อบ้าน
กินนม
เจ็ดดู ดูดู
ไปก่อนเด้อพี่บัว
บ๊ายบายนะครับ
ดู
ไปเลย เมื่อบ้าน เอาเด้อเด้อเด้อท่องท่องท่อง <laughs> เมื่อแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว นี่คุณนาย คุณนายไปเล่นน้ำมาแม่นบอนี่ หลักฐานเห็นอยู่นี่
ลงกี่ตุ่ม
เออ
ไม้มองไว้ที่เนี่ย
ลงลงลงตุ่มหมดแล้ว ไป ส่งเคอรี่พี่บัวแล้ว กลับบ้าน <laughs> เอารถใส่ไปหอดบอง
ไปดีครับ ข้างข้าง เออ ข้าง ข้าง เล็บ ข้าง เออ เลือดดี
ได้ดึงไว้ติ โอ้โอ้ โอ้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 ส้นใช้มิ่งเด้อผุนเด้อใช้มิ่งเด้อ ไป ไปปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้ง ที่พาเขาปลาไปตัดต้นกล้วยบ่ ถึงบ้านแล้วนะคะ สาวอุ้ม เอาของ ของฝากจากคุณแม่สมสมัยนะคะ ไปฝากพี่บัว ไปกับพ่อแม่น เอาไปหาเพื่อนธรรมดา ไปกินของเพื่อนพร้อม ขอบพระคุณคุณแม่สมสมัยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ